ตอนนี้เลยนะคะกับภาพของตลาดเราเห็นหุ้นตกเราเห็นผลจากเรื่องของค่าเงินบาทนะคะดรมองยังไงบ้างกับผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกับปฏิกิริยาของวงการเศรษฐกิจและการเงินตอนนี้ค่ะ
พอเป็นภาพเช่นนี้ก็แน่นอนนะครับผมเราก็ปรับประมาณการ GDP ลงทันทีนะครับผมก็เหลือ สองจุดสาม จาก สองจุดห้า ในที่ที่เรามองที่ผ่านมาในปีนี้ จริงๆหุ้นที่เรามองเนี่ยที่เรามองเป็นการภายในนะครับผมว่า worst case เนี่ยอาจจะลงไปได้ประมาณถึงประมาณ หนึ่งสองห้าศูนย์ ภาพหลักเนี่ยมันมันแน่นอนนะครับผมคือคราวนี้มันเปิด downside ก็แล้วแต่ว่า downside จะเป็นแค่ไหนเราเรา stop downside ไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าก็มีความเป็นไปได้ว่าว่าจะไหลได้ต่อขึ้นอยู่กับว่าความยุ่งยากในการจัดทำรัฐบาลหมายถึงการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะมีมากน้อยแค่ไหน ถ้าเผื่อนายกเป็นของคนจากพรรคเพื่อไทยน่าจะทำให้นโยบายก็ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับผมรวมไปถึงว่าก็คงต้องดูว่ารัฐบาลใหม่ยังจะเอาตัวเรื่องของ Digital Wallet หรือเปล่าที่ที่ที่เราก็คุยกันว่ามันมีความเสี่ยงค่อนข้างมากใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงในแง่ของตัวงบประมาณนะที่ใช้สองปีมาแล้วก็มารวมกันแล้วก็ใช้ในปีงบประมาณปีหกแปดปีเดียวนะครับผมซึ่งอย่างนั้นก็สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะผิดกฎหมายพรบงบประมาณแล้วก็ทำให้ผู้ที่ดำเนินการตามนโยบายนี้ต้องผิดตามกฎหมายแล้วก็อาจจะเข้าคุกหรือว่าจำจำคุกนะครับผมนะฮะ จากนี้ต่อไปเนี่ยผมว่าความผันผวนปั่นป่วนในตลาดอาจจะมีมากขึ้น
ขอบพระคุณมากๆนะคะที่วันนี้พูดคุยกันด่วนแบบสดๆเลยนะคะ ล่าสุดที่คำวินิจฉัยของศาลออกมาแล้วนะคะปรากฏว่าคุณเศรษฐาไม่ได้ไปต่อนะคะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราคงต้องตามว่าทิศทางของการสรรหานายกรวมไปถึงครม.จะเป็นอย่างไรบ้างปฏิกิริยาตอนนี้เลยนะคะกับภาพของตลาดเราเห็นหุ้นตกเราเห็นผลจากเรื่องของค่าเงินบาทนะคะดรมองยังไงบ้างกับผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกับปฏิกิริยาของวงการเศรษฐกิจและการเงินตอนนี้ค่ะ
ครับ ก็เป็นกรณีที่เลวร้ายนะครับผมแต่ว่าก็เรียกว่าไม่ได้อยู่ในการที่ เราไม่ได้คาดไว้พูดง่ายๆคือเราก็มองภาพเป็น scenario หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่เป็นหลายหลายรูปแบบนะฮะในใน scenario แตกต่างกันอันนี้ก็เป็น scenario ที่เรียกว่าเป็น เหตุการณ์ที่ เรียกว่าเป็น เป็นเป็นลบนะฮะหรือว่า worst case นะครับ worst ก็คือเลวร้ายกว่าที่ควรจะเป็นหรือ base case นะฮะ base case ก็คือเรามองว่าท่านนายกไปต่อได้ฉะนั้นกระบวนการบริหารราชการกระบวนการจัดทำงบประมาณก็ปกติ พอเป็นภาพเช่นนี้ก็แน่นอนนะครับผมเราก็ปรับประมาณการ GDP ลงทันทีนะครับผมก็เหลือ สองจุดสาม จาก สองจุดห้า ในที่ที่เรามองที่ผ่านมาในปีนี้นะแล้วก็ปีหน้าเบื้องต้นก็คือเรามองจาก สามเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฉะนั้นตัวเรื่องของหุ้นตัวเรื่องของค่าเงินนะครับผมก็น่าจะ reflect มุมมองที่เศรษฐกิจที่ที่เรากำลังมองกันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมนะฮะก็จริงๆหุ้นที่เรามองเนี่ย ที่เรามองเป็นการภายในนะครับผมว่า worst case เนี่ยอาจจะลงไปได้ประมาณถึงประมาณหนึ่งสองห้าศูนย์นะครับผมก็คงต้องติดตามต่อไปนะครับว่าภาพหลักๆที่ที่จะต้องเห็นภายในวันนี้นะครับผมคือเรื่องของการประชุมครม.รักษาการนะครับผมที่ไม่มีท่านนายกอยู่แล้วก็เลือกนายกรัฐมนตรีรักษาการซึ่งแน่นอนก็น่าจะเป็นคุณภูมิธรรมนะฮะเวชยชัยรองนายก รัฐมนตรีตอนนี้ใช่ไหมแล้วก็รัฐมนตรีพาณิชย์ตอนนี้เนี่ยขึ้นมารักษาการแทนนะครับผม งานหลักของครม.รักษาการนี้คือจะต้องมีการโหวตเพื่อให้ได้ รวมมีมติครม.ที่จะมีการจัดตัวเรื่องของการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยวิสามัญนะครับผมแล้วก็เลือกเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีท่านใหม่ซึ่งไม่ควรจะเกินหนึ่งสัปดาห์นะครับผมถ้าเราดูตามรูปแบบเดิมสมัยเดือนตุลาปีหกสามนะครับผมตอนนั้นก็สมัยนายกของพลเอกประยุทธ์นะครับผมแล้วก็มีสถานการณ์เช่นนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เรียกตัวการประชุมสภาฉุกเฉินเนี่ยนะฮะก็ ภายใน มีการประชุมครม.วันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็มีการประชุม ตัวสสเนี่ยนะฮะสภาผู้แทนราษฎรสมัยวิสามัญในประมาณวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดฉะนั้นในรูปแบบวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องทำในคราวนี้ก็คงจะต้องทำเป็นอย่างนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ key key event หลักหรือว่าสิ่งที่เราต้องติดตามดูคือการประชุมสภาผู้แทนสมัยวิสามัญเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นได้จริงแสดงว่าก่อนหน้านี้คงมีการประชุม กันแล้วหมายถึงมีการตกลงกันแล้วหรือว่าในเป็นวิปรัฐบาลหรืออะไรที่เป็นวิปรัฐบาลเดิมนะครับเพื่อที่จะหานายกท่านใหม่นะครับผมนะซึ่งถ้านายกท่านใหม่ยังเป็นฝั่งของเพื่อไทยนะครับผมแล้วก็ครม.ยังอยู่เหนียวแน่นกันเหมือนเดิมหมายถึงพรรคต่างๆอยู่เหนียวแน่นกันเหมือนเดิมเนี่ยก็เราก็มองภาพว่ากระบวนการงบประมาณก็คงล่าช้า แล้วล่ะนะฮะคงน่าจะไม่ทันในเรื่องของเดือนตุลานี้นะครับผมแต่อาจจะล่าช้าไปสองอาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือนอะไรประมาณนี้นะครับผมช่วง แรกของเดือนตุลาก็อาจจะมีการทำจัดทำงบประมาณไปพลางก่อนนะครับผมก็คือพูดง่ายๆคืองบ
ตอนนี้สัญญาณของดรออสตินหายไปนะคะ
เก้าให้ลง
โอเค กลับมาแล้วค่ะ
ครับผมครับครับครับ
ค่ะ
ครับอ่าถึงอ่าโอเคครับผมก็
เชิญต่อเลย
ในฝั่งของตัวการจัดทำตัวงบประมาณนะครับผมเราก็มองภาพว่า ในฝั่งของ การทูลเกล้าถวายเนี่ยอาจจะมีการล่าช้ากว่าช่วงปลายเดือนกันยาก็อาจจะเป็นเดือนตุลานะครับผมก็ซึ่งถ้าเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยตัวเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณอาจจะล่าช้าไปสักประมาณเดือนหนึ่งก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยขยายตัวได้ประมาณ สองจุดสาม แล้วก็ สองจุดเจ็ด ในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่สามารถมีการ ประชุมสภาผู้แทนสมัยวิสามัญได้ภายใน หนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้เนี่ยแสดงว่าภายในยังตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับผมนายกจะไหลออกจากเพื่อไทยไปอยู่พรรคไหนหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยกระบวนการงบประมาณก็อาจจะล่าช้าซึ่งถ้าล่าช้าไป สองถึงสาม เดือนเป็นอย่างน้อยเนี่ยก็กระทบกับความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจและก็ นักลงทุนมากนะครับผมเราก็มองภาพว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะขยายตัวได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้แล้วก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าครับผมส่วนนโยบายอย่าง Digital Wallet เนี่ยเราก็มองภาพว่าโอกาสในการเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้อาจจะเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแต่ว่าถ้าไม่สามารถที่จะได้นายก ใหม่นะครม.ใหม่นายกใหม่เนี่ยภายในสัปดาห์หน้าหมายถึงได้ได้ข้อตกลงชัดเจนจากทางฝั่งของสภาเนี่ยนะครับผมก็ เป็นไปได้สูงว่า Digital Wallet อาจจะถูกยกเลิกครับผมครับก็เป็นภาพประมาณนั้นครับ
ค่ะ แต่ว่าคือดังนั้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับไทม์ไลน์ของการประชุมวิสามัญเพื่อที่จะ ระบุถึงชื่อ
โหวตเลือกนายกใช่
ใช่ไหมคะคือถ้า
ครับครับผมครับ
ถ้าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็จะอยู่ในกรณีที่เป็นกรณีเลวร้ายนะคะ แต่ว่ายังไม่เลวร้ายมาก แต่คือถ้าหนึ่งสัปดาห์นี้ตกลงยังพูดคุยกันไม่ได้เนี่ย จากที่เราประเมินว่าเหตุการณ์เลวร้ายเนี่ยมันจะขยับเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายมาก downside ของ GDP ไปต่ำกว่า
ครับ
สองจุดสาม ก็คือจะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ ภาพหลักเนี่ยมันมันแน่นอนนะครับผมคือคราวนี้มันเปิด downside ก็แล้วแต่ว่า downside จะเป็นแค่ไหนเราเรา stop downside ไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าก็มีความเป็นไปได้ว่าว่าจะไหลได้ต่อขึ้นอยู่กับว่าความยุ่งยากในการจัดทำรัฐบาลหมายถึงการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะมีมากน้อยแค่ไหนครับผมก็ก็เป็นภาพเช่นนั้นส่วนเรื่องของ ตัวงบประมาณ ในปัจจุบันเนี่ยก็คงค่อนข้างลำบากแล้วที่จะที่จะ มีการดูแลอยู่ในตอนนี้นะครับผมเพราะว่าการเบิกจ่ายก็ค่อนข้างล่าช้าในช่วงที่ผ่านมานะครับผมครับส่วนสิ่งที่เราคงต้องติดตามดูว่าถ้าไม่มี Digital Wallet แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจะมีอะไรมาแทนเนี่ย ในมุมมองเบื้องต้นที่เรามองเนี่ยเรามองภาพว่า เม็ดเงินของงบประมาณปีหกเจ็ดที่ที่จะกันไว้ทำตัว Digital Wallet ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็มีการผ่านสภาแล้วนะครับผมก็น่าจะใช้วงเงินนี้สามารถทำได้ถ้าคิดอย่างเร็วคือทำแบบคนละครึ่งนะครับผมก็ตัววงเงินนี้ก็จะสามารถมี multiplier ให้กับตัวเศรษฐกิจในระยะสั้นได้แล้วก็โดยที่ไม่ต้องรอในเรื่องของ Digital Wallet นะครับผมครับแต่ว่าถ้าเผื่อเรียกว่ารัฐบาลมีแผนค่อนข้างมากขึ้นนะครับผมแล้วเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะแย่ลงมากหมายถึงรัฐบาลใหม่ก็สามารถที่จะออกเป็นพรบและกู้เงินได้นะครับผมอันนี้ก็อาจจะใช้วงเงินจำนวนมากได้เช่นกันนะครับผมจริงๆก็ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นเป็น blessing in disguise นะฮะก็คือเป็นเป็นการช่วย เป็นเป็นเป็นข้อดีหรือว่าเป็นเป็นปัจจัยบวกในในในภาพที่อยู่ในภาพลบในปัจจุบันนะฮะขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเนี่ยรัฐบาลใหม่ที่ได้มาเนี่ยจะสามารถที่จะผลักดันตัวเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจท่ามกลางในเรื่องของความเสี่ยงที่เกิดขึ้นตอนนี้แล้วก็ Digital Wallet เนี่ยไม่น่าจะทำได้ยังไงบ้างครับผมครับ
รายชื่อของแคนดิเดตนายกมีผลต่อความเชื่อมั่นนะคะ หรือว่าโอกาสเรื่องของการเติบโตในทางเศรษฐกิจไหมคะ จะเป็นรายชื่อของคนในพรรคเพื่อไทยมีผลหรือเปล่าอย่างรายชื่อของคุณแพทองธาร
ครับ
รายชื่อของคุณชัยเกษมนะคะ อันนี้ตามข้อมูลของบลูมเบิร์กนะแล้วก็ในตามสื่อก็มีรายชื่อของคุณอนุทินออกมาก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ ครับ
มีผลกับหน้าของเศรษฐกิจที่จะเดินไปไหมคะ รายชื่อของนายกรัฐมนตรี
ก็มีผลฮะถ้าเผื่อนายกเป็นยังเป็น ของคนจากพรรคเพื่อไทยนะครับผมก็ น่าจะทำให้นโยบายก็ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับผมรวมไปถึงว่าก็คงต้องดูว่ารัฐบาลใหม่ยังจะเอาตัวเรื่องของ Digital Wallet หรือเปล่าที่ที่ที่เราก็คุยกันว่ามันมีความเสี่ยงค่อนข้างมากใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงในแง่ของตัวงบประมาณนะฮะที่ใช้สองปีมาแล้วก็มารวมกันแล้วก็ใช้ในปีงบประมาณปีหกแปดปีเดียวนะครับผมซึ่งอย่างนั้นก็สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะผิดกฎหมายพรบงบประมาณแล้วก็ทำให้ผู้ที่ ดำเนินการตามนโยบายนี้ต้องต้อง ผิดตามกฎหมายแล้วอาจจะเข้าคุกหรือว่าจำจำคุกนะครับผมนะฮะอันนี้ประเด็นหนึ่งกับอีกประเด็นหนึ่งก็เรื่องของแอปนะที่ที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับผมซึ่งซึ่งก็ยังไม่มีการทำ ที โอ อาร์ อะไรต่างๆฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยน่าจะค่อนข้างเป็นผลเป็นเป็นภาพว่าถ้า ตัว แคนดิเดตมาจากพรรคเพื่อไทยนะครับผมแล้วก็คงต้องดูว่าเขาจะทำตรงนี้ต่อหรือเปล่าสมมุติว่าถ้าไม่ทำต่อแล้วแต่มีวงเงินที่เป็นเงินที่จะเดิมทีว่ามองว่าจะใช้กับ Digital Wallet เนี่ยเอามาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบรวดเร็วทันทีเนี่ยมันก็สามารถทำได้นะครับผมอย่างที่ได้เรียนไปหรือว่าถ้าถ้านายกใหม่แล้วก็ด้วยภาพเศรษฐกิจที่มันจะมีแนวโน้มที่จะชะลอลงมากขึ้นจากความผันผวนเนี่ยนายกใหม่สามารถที่จะ ผลักดันตัวเรื่องของมาตรการอื่นๆที่มีไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็น่าจะช่วยมากขึ้นอันนี้คือกรณีที่ตัวนายกอยู่ในพรรคเพื่อไทยแต่ถ้านายกไม่ได้อยู่ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยค่อนข้าง เรียกว่าน่ากังวลมากขึ้นนะครับผมถ้าถ้ามองในภาพนี้เพราะว่า พรรคไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินคุณพีรพันธ์หรือว่า ตัวแคนดิเดตจากพรรค พลังประชารัฐนะครับผม บิ๊กป้อมนะฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะครับผมก็ก็คงต้องดูว่าจะสามารถที่จะดึงให้พรรครัฐบาลทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะยังอยู่แบบเดิมได้ไหมนะครับใครจะเป็นตัว หมายถึงนายก จากพรรคหนึ่งแล้วเนี่ยกระทรวงการคลังซึ่งมีความรับผิดชอบหลักในการดูแลเศรษฐกิจเนี่ยจะอยู่ในพรรคไหนนะครับผมแล้วแล้วนโยบายของพรรคนั้นเนี่ยในการที่จะใช้ ตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะเป็นแบบไหนฉะนั้นความไม่แน่นอนมันจะมีเพิ่มขึ้นอีกค่อนข้างมากนะครับผมก็ก็คงต้องติดตามกันนะครับว่าว่าว่าภาพเป็นยังไงแต่ว่าก็คงไม่ได้สดใสหรือว่ามันก็จะแย่ลง กว่ากรณีที่ได้ตัว นายกจากพรรคเพื่อไทยนะครับผมอันนี้ต้องต้องเรียนว่าเรียนตามการวิเคราะห์ในเชิงของวิชาการนะครับผมไม่ได้เอาไบแอสทางด้านการเมืองเข้ามาแต่ว่าเรามองภาพเป็นซีนารีโอว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงครับผมแล้วก็มองภาพไปทำนองนั้นครับผมครับครับ
ถ้าเรามองในมิติเรื่องของโครงการใหญ่ทางเศรษฐกิจอย่าง Digital Wallet นะคะที่ดร.พูดถึง
ครับ ครับ
ถ้าโครงการนี้ไม่ได้ไปต่อนะคะ ต้องพับแผนแล้วจริงๆ เนื่องจากว่าคุณเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งและในพรรคเพื่อไทยอาจจะตกลงกันไม่ได้เนี่ย ผลกระทบกับ
ครับ
เศรษฐกิจเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะดร.คะ
ก็อย่างที่ได้เรียนไปคือ เดิมทีเรามองว่า GDP ปีนี้อยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัว สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรวมไม่ได้รวม Digital Wallet อยู่แล้วนะครับผมนะก็ฉะนั้น ถ้าไม่มี Digital Wallet ตามที่ว่านะครับผมและไม่มีมาตรการอื่นเนี่ย เบสก็คือน่าจะเป็น สองจุดสาม หรือไหลไป สองจุดศูนย์ ก็ก็เป็นไปได้นะครับผมนะแต่ถ้ามีมาตรการอื่นมาสนับสนุนเนี่ยตัวนี้จะเป็น upside เศรษฐกิจไทยให้กลับมาอยู่ที่ สองจุดห้า ได้หรือเปล่านะครับผมครับเพราะว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยผมว่าความผันผวนปั่นป่วนในตลาดอาจจะมีมากขึ้นนะครับผม ในช่วงที่เกิดสุญญากาศทางการเมืองความไม่ชัดเจนที่ยังมีอยู่สูงเนี่ยนะครับผมมันก็แน่นอนจะกระทบต่อขวัญกำลังใจการจับจ่ายอะไรอยู่แล้วล่ะนะครับผมเพราะว่าเกิดภาพจาก Wealth Effect แต่คราวนี้ถ้ามันยังไม่ชัดเจนอีกนะครับในระยะยาวเนี่ยมันจะยิ่งดึงเรื่องของการตัดสินใจในการทำธุรกิจในการลงทุนในการบริโภคมากขึ้นในอนาคตนะครับผมฉะนั้น Key Event หลักที่สำคัญที่สุดที่นักลงทุนหรือว่าทุกท่านที่ต้องติดตามก็คือเรื่องของการประชุมสภาผู้แทนสมัยวิสามัญในการเลือกนายกใหม่นะครับผมซึ่งช้ากว่าสัปดาห์หน้าไม่ได้ครับผมครับครับ
ประเด็นเรื่องของความเชื่อมั่นจากฝั่งของต่างชาตินะคะ ดร.ปิยศักดิ์ประเมินยังไงคะ จับตาการเมืองไทยมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เขาก็ได้เห็นพัฒนาการอีกอย่างหนึ่งของบ้านเรานะคะ
ครับ
ก็คือนายกรัฐมนตรีถูกถอดถอนนะคะ มุมของต่างชาติเราเห็นในฝั่งของตลาดหุ้นนะคะ ก็ขายไปเป็นแสนล้านละตั้งแต่ต้นปีนะคะ
ครับ ครับ
หลังจากนี้เนี่ยคาดการณ์ยังไงคะ
ก็ น่าจะน่าจะ เขาก็คงยังเป็น wait and see อย่างอย่างดีที่สุดนะฮะก็คงยังไม่เข้ามาจนกว่าภาพในเรื่องของความชัดเจนทางการเมืองจะมีชัดเจนขึ้นนะฮะนายกใหม่ที่ได้มาที่ไม่ใช่นายกรักษาการเนี่ยมีแผนในเชิงเรื่องของเศรษฐกิจยังไงนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันตัวเรื่องของรัฐบาลของเพื่อไทยนะฮะภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยเราก็เห็นภาพแล้วว่าการขับเคลื่อนในเชิงเศรษฐกิจทำได้ค่อนข้างลำบากนะครับผมซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากในเรื่องของกฎหมายที่บีบรัดนะฮะที่ทำให้ตัวเรื่องของการดำเนินนโยบายการคลังทำได้ลำบากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่หรือว่าการผลักดันงบประมาณในช่วงที่ผ่านมาก็ทำได้ค่อนข้างยากนะครับผมนะก็ด้วยภาพเช่นนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างแย่อยู่แล้วแล้วก็ยิ่งมาผสมกับเรื่องของความ ไม่ลงรอยกันนะฮะระหว่างรัฐบาลกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผมในเชิงของการทำนโยบายการเงินเนี่ยก็ยิ่งเป็นตัวฉุดรั้งนะครับผมแล้วก็อย่างที่เราเห็นตัวสินเชื่อก็เติบโตได้ค่อนข้างลดลงนะครับผม เอ็น พี แอล เอส เอ็ม ก็ค่อนข้างมากขึ้นนะ Special Mention Loan อะไรต่างๆก็ก็เป็นภาพเช่นนั้นอยู่แล้วนะครับผมซึ่งพอเป็นภาพอย่างนี้เนี่ยนะก็อาจจะยิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นในแง่ของของการที่นักลงทุนต่างชาติจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยก็คง wait and see ท่ามกลางภาพของเศรษฐกิจในอาเซียนที่ที่ค่อนข้างดูดีกว่านะครับผมอย่างในมาเลเซียเนี่ยเขาก็ชัดเจนในแง่ของการที่จะผลักดันตัวเศรษฐกิจของเขาให้ไปในเรื่องของดิจิทัลใช่ไหมในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆมีการทำตัวเรื่องของ ตัว เซมิคอนดักเตอร์แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ มัลติมีเดียซูเปอร์คอริดอร์นะครับผมที่ทำโครงการ infrastructure ขนาดใหญ่อะไรต่างๆแล้วก็เห็นบริษัทขนาดใหญ่เข้ามา Infineon หรือว่า Intel เข้ามาลงทุนอะไรต่างๆนะฮะในอินโดนีเซียก็เน้นในเรื่องของการพัฒนาทางด้าน EV นะมีเรื่องของตัวโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมในฟิลิปปินส์ก็เน้นในเรื่องของ การลงทุนที่ที่เกี่ยวข้องกับตัว บี พี โอ Business Process Organization อะไรต่างๆนะครับผมและไม่อันนี้ไม่นับรวมถึงเวียดนามหรือว่า ตัวอินเดียซึ่งเขาเป็นดาวรุ่งของเศรษฐกิจอาเซียนอยู่แล้วรวมถึงเศรษฐกิจเอเชียอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นที่เหล่านี้ก็จะเป็นที่ที่ดึงดูดในเรื่องของ เม็ดเงินลงทุนมากขึ้นท่ามกลางในเรื่องของภาพเศรษฐกิจไทยที่ที่มีปัญหามากขึ้นในระยะต่อไปครับผมครับ